โรงแรมแห่งนี้คือ Rosewood Bangkok นะครับ เป็นโรงแรมสุดหรูที่ตั้งอยู่ในย่านเพลินจิตนะฮะ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร แล้วก็ห้องพักที่เราอยู่ตอนนี้คือห้องพักที่ดีที่สุดของโรงแรมนะครับ คือห้องบรรณาการเฮาส์ มีราคาต่อคืนสูงถึงคืนละ สามแสน บาทเลยนะครับทุกคน เมื่อเทียบกับเครือโรงแรมต่างๆทั่วโลกเนี่ย Rosewood จัดว่าเป็นเครือโรงแรมน้องใหม่นะครับ คือจริงๆเนี่ยโรงแรม Rosewood แห่งแรกเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วนะครับที่อเมริกานะฮะ ปัจจุบันเนี่ยโรงแรม Rosewood เนี่ยได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่เยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่เขาเน้นเรื่องของการตกแต่งที่มันสวยงามมากๆ และถ้าเกิดเราไป Rosewood แต่ละที่ทั่วโลกนะ มันจะไม่ซ้ำกันเลยทุกคน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่เติบโตเร็วมากๆด้วยนะฮะเขามีแผนว่าในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเปิดเพิ่มอีกถึง ยี่สิบ location เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมาก ดังนั้นในวันนี้ผมจะพามาดูรายละเอียดของโรงแรม Rosewood Bangkok แห่งนี้ รวมถึงพามาดูห้องพักที่พิเศษที่สุดของที่นี่ด้วย จะเป็นยังไงไปชมกัน ที่โรงแรม Rosewood นะครับเขาจะมีการสร้าง Sense of Arrival ให้กับแขกที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะฮะ เพื่อเป็นการสร้าง First Impression ที่ดี แล้วก็เป็นการบอกว่า เฮ้ย คุณเดินทางมาถึงโรงแรม Rosewood Bangkok แห่งนี้แล้วนะครับ ดังนั้นเขาจะมีการใส่ใจเรื่องของการตกแต่งบริเวณโถงทางเข้าตรงนี้เยอะนิดนึง จุดที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นจุด drop off นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับตรงบริเวณถนนด้านหน้าเลยนะครับ รถจะวนเข้ามาเพื่อจอดรับส่งกันตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เขาจะทำเป็นเพดานสูงนะครับ ด้านบนเนี่ยมีการตกแต่งฝ้าไว้อย่างสวยงามนะฮะ ใส่โคมไฟเอาไว้ ส่วนผนังด้านข้างตรงนี้จะเป็นผนังน้ำตกยาวตลอดแนวเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นตัวบังสายตาไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยมองเข้ามาข้างในและให้แขกเนี่ยมี privacy มากขึ้น อย่างที่สองคือมันจะทำหน้าที่สร้างเสียงน้ำนะครับ เพื่อลดทอนเสียงรบกวนจากภายนอกที่เข้ามาถึงข้างใน ส่วนด้านในทางนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่แบบเป็น foyer สำหรับต้อนรับนิดหน่อยนะครับ ตัวล็อบบี้จริงๆอ่ะจะอยู่ที่บริเวณชั้นเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรากดลิฟต์ขึ้นไปดูข้างบนกัน พื้นที่ส่วนของล็อบบี้นะครับจะเป็นจุดที่แขกเนี่ยเขาเอามาใช้เช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็พบเจอพนักงานต้อนรับตรงบริเวณนี้นะครับ จริงๆพื้นที่มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกทุกคนไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตนะครับ และสังเกตนับจากตรงนี้ไปจนจบคลิปเลยนะครับ คือการตกแต่งภายในของที่นี่นะครับ ที่โรงแรม Rosewood Bangkok แห่งนี้เขามี Interior Designer มากถึง สาม เจ้าเลยนะครับ ที่ใช้ดูแลการตกแต่งภายในทั้งหมด อย่างบริเวณ Public Area ต่างๆ เนี่ยดีไซเนอร์ที่รับผิดชอบก็จะเป็นทีมของคุณซีเลียชู ซึ่งจะเป็นดีไซเนอร์ชาวไต้หวัน ที่เขาจะมีผลงานอยู่ในโรงแรมต่างๆ ทั่วโลกเลย ภายในล็อบบี้อย่างเดียวเนี่ยผมอยากจะให้ดูการใช้วัสดุของเขานะครับ ซึ่งมีการเลือกใช้วัสดุผสมกันหลายอย่างมาก อย่างผนังอย่างเดียวเนี่ยเราจะเห็นวัสดุไม่ต่ำกว่า สิบ แบบนะครับ รวมๆกันเนี่ยซึ่งการใช้วัสดุเยอะๆแบบนี้มันเป็นต้นทุนที่สูงมากนะทุกคน และอย่างที่สองที่อยากจะให้ดูด้วยคือการจัดแสงนะครับ lighting ต่างๆ อย่างอันที่เป็นพระเอกเลยก็คือตัว chandelier ที่อยู่บนหัวผมอันนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะทำเป็นรูปพัดนะครับ ซึ่งตัว chandelier จริงๆเนี่ยมันเป็นแท่งอะคริลิกธรรมดาไม่ได้มีอะไรนะครับ ตัวหลอดไฟเนี่ยมันจะฝังอยู่ที่เพดาน ซึ่งพอส่องลงมาปุ๊บกระทบกับตัวแผ่นอะคริลิกของพัดเนี่ยมันก็จะกระจายออกไปเกิดเป็นเอฟเฟกต์แสงที่มันสวยงามแปลกตาไม่เคยเห็นที่อื่นนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตคือบริเวณโต๊ะ reception นะครับที่เขาจะมีโคมไฟอันหนึ่งที่เขาทำเป็นเหมือนกับผ้าม่านที่มันย้อยลงมานะครับรับกับตัวแจกันดอกไม้ แล้วก็เคาน์เตอร์ที่มีผนังตกแต่งเป็นลายฉลุไทยนะครับซึ่งดูแล้วโดยรวมเนี่ยออกมาสวยงามมากๆ ส่วนถัดมาอีกด้านหนึ่งของล็อบบี้นะครับ มันจะเป็นห้องอาหาร Lakorn นะครับ ซึ่งจะเป็น European Brasserie ห้องอาหารห้องนี้จะเป็นห้องอาหารหลักของตัวโรงแรมนะฮะที่เขาจะใช้เสิร์ฟอาหารเช้าด้วย ซึ่งการตกแต่งของห้องนี้สวยงามมากเลยทุกคน มันจะออกเป็นโทนสีขาวๆหน่อยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตคือบริเวณฝ้าเพดานนะครับ ที่เขาจะใช้เป็นแบบลวดลายแบบทรงคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ผสมกับพวกเฟอร์นิเจอร์ที่มันออก modern นะครับเขาบอกลวดลายบนเพดานเนี่ยเขาเอา inspiration มาจากลวดลายบนกล่องเพลงสมัยปี พันแปดร้อย กว่าๆยุควิกตอเรียน มันจะมีความหวานมากๆเลยทุกคน แล้วก็สาวๆ หลายๆคนน่าจะชอบมานั่งห้องนี้จิบ afternoon tea ด้วยนะครับ Facility ของตัวโรงแรมนะครับเขาจะตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น เก้า นะฮะ ซึ่งที่ชั้นนี้จะประกอบไปด้วยตัวสระว่ายน้ำ ตัวห้องฟิตเนส แล้วก็ตัวร้านอาหาร จี แอนด์ โอ นะครับ ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะเป็นสระระบบเกลือความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรนะทุกคน ซึ่งมันจะมีฟีเจอร์พิเศษนะครับ คือเขาจะมีน้ำตก indoor นะครับ ตัวน้ำตกเนี้ยจะเป็นน้ำตกที่ตกจากชั้น สิบเก้า ลงมาที่ชั้น เก้า นะทุกคน ความสูงเท่ากับตึก สิบ ชั้นนะครับ ซึ่งใหญ่มากๆ สูงมากๆนะฮะ เป็นฟีเจอร์หลักของตัวอาคารเลย แต่ว่าตอนนี้ในช่วงโควิดเนี่ยเขาจะยังปิดอยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีห้องฟิตเนสสำหรับออกกำลังกายเนี่ย ตัวฟิตเนสเนี่ยจะใช้เครื่องของ Technogym นะครับ ซึ่งจะเป็น standard ของ Rosewood เลยนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะมีห้องอาหาร จี แอนด์ โอ นะครับ ซึ่ง จี แอนด์ โอ เนี่ยย่อมาจาก Green and Organic นะครับ คือเป็นร้านอาหารสำหรับสายสุขภาพนะฮะเขาก็จะเป็น pool bar ไปในตัวด้วย เสิร์ฟอาหารสำหรับคนที่มาใช้งานบริเวณสระน้ำนะครับผม ถัดมานะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ชั้น หก นะครับ ซึ่งเป็นชั้นสปาของตัวโรงแรมนะฮะ ที่โรงแรม Rosewood เนี่ยเขาจะมีแบรนด์สปาเป็นของตัวเอง มีชื่อว่า Sense นะครับ โดยแต่ละที่เนี่ยก็จะมีการตกแต่งที่มันไม่เหมือนกัน อย่างที่ Rosewood Bangkok เนี่ยเขาจะมี คอนเซปต์เป็น cave นะครับหรือว่าถ้ำนั่นเอง จะสังเกตได้จากการตกแต่งผนังด้านข้างที่เขาทำเหมือนกับเป็นผนังถ้ำเออเหมือนกับเป็นโลกที่เรากลับเข้ามาฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ออกไปใหม่นะฮะแล้วก็ตัวสกินแคร์ที่เขาใช้ในสปาของเขานะฮะจะเป็นแบรนด์ Evidence de Beauté นะครับก็ครีมกระปุกละประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะเอามาทำหน้าให้เรานะครับแล้วก็ภายในห้องทรีทเมนต์ของเขาเนี่ยทุกคนเขาจะมีการใส่ใจเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องสปาของเขามากเลยนะครับอย่างตัวเตียงเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเตียงเนี่ยหมอนของเขาจะเป็นหมอน memory foam นะครับที่นอนแล้วหน้าไม่ยับนะฮะแล้วก็เตียงของเขาเนี่ยเขาจะใช้เตียงยี่ห้อ Living Earth นะครับเป็นเตียงไฮดรอลิกซึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเงียบมากครับทุกคนคือปรับขึ้นมาอะไรเงี้ยมันจะไม่รบกวนคนที่นอนอยู่ข้างๆเรานะครับซึ่งนี่มันเป็น detail ที่มันแบบยิบย่อยมากเลยนึกออกปะแต่ว่าเขายอมลงทุนใส่ใจกับสปาของเขา ต่อมาขึ้นมาที่ชั้น สิบเก้า นะครับทุกคนชั้นนี้จะเป็นชั้นของห้องอาหารจีนของตัวโรงแรมนะครับก็คือร้าน Nan Bei นั่นเองอ่าซึ่งเวลาเราเดินออกจากลิฟต์มาเนี่ยทุกคนเราจะมาพบกับแลนด์มาร์คของที่นี่ก่อนนะครับนั่นก็คือตัว Moon Gate อันนี้อ่าตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบคนมาถ่ายรูปเยอะมากนะครับทุกคนจะเห็นตัว Installation Art ที่อยู่ด้านหลังกระจกอันนี้ที่เขาจะทำเป็นดวงไฟระยิบระยับอันนี้นะครับอันนี้เขาได้รับ inspiration มาจากเรื่องหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้านะครับที่มันเป็นนิยายพื้นบ้านของจีนนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องราวความรักต้องห้ามเกี่ยวกับคนธรรมดากับนางฟ้านะครับที่ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะเจอกันได้แค่ปีละครั้งนะครับและการที่เขาจะเจอกันเขาจะต้องข้ามสะพานนกกระเรียนพันตัวไปพบกันที่ทางช้างเผือกนะครับซึ่งมันก็เลยทำออกมาเป็น installation art แบบนี้นะฮะถ้าเราสังเกตเข้าไปข้างในเราจะเห็นนกกระเรียนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับมีเป็นร้อยตัวเลยนะฮะแล้วก็สะท้อนกระจกด้านข้างเนี่ยตรงนี้สวยงามมากๆมาปุ๊บต้องถ่ายรูปซึ่งทุกคนรอผมแป๊บหนึ่งนะฮะ คำว่า Nan Bei นะครับทุกคนหนานเนี่ยมันแปลว่าใต้เป่ยเนี่ยมันแปลว่าเหนือนะครับร้านอาหารร้านนี้มันเป็นร้านอาหารจีนที่เอาอาหารจีนจากสองสัญชาติมารวมกันอยู่ในร้านเดียวเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับเคาน์เตอร์ครัวสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะ represent ปักกิ่งนะฮะซึ่งเราจะเห็นเป็ดปักกิ่งแขวนเต็มเลยนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะ represent ฝั่งใต้ซึ่งฝั่งใต้มันจะอยู่ใกล้กับโซนทะเลใช่ไหมทุกคนอันนี้เขาจะมีพวกซีฟู้ดมาวางตรงแถวๆนี้เวลาเรามาร้านนี้เราก็จะได้กินอาหารจากทั้งสองภูมิภาคเลยนะครับ นอกจากตัวอาหารนะครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสด้วยนะครับคือการตกแต่งภายในร้านนะครับคือตัวร้าน Nan Bei เนี่ยเขาจะใช้สไตล์การตกแต่งเป็น Art Deco นะฮะซึ่งเป็นสไตล์ที่ฮิตมากในช่วงประมาณปี พันเก้าร้อย นิดๆ ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับมันจะมีความเรโทรหน่อยๆนะฮะทุกคนแล้วทุกคนจะเห็นการใช้สีสันที่มันแบบสดนิดนึงเช่นเก้าอี้สีเหลืองผนังสีเขียวอะไรแบบนี้คอนเซปต์อย่างหนึ่งของร้านนี้คือเขาต้องการให้เรากินอาหารจีนแต่เป็นจีนสไตล์จีนแท้เลยนะแต่ว่าอยู่ในบรรยากาศที่มัน contrast กันแบบที่มันมีความเป็นยุโรปอะไรแบบนี้ซึ่งไอ้ความ contrast กันแบบนี้มันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับ ส่วนชั้นนี้จะเป็นชั้น สามสิบ นะครับทุกคน ชั้นนี้จะเป็น sky bar ของตัวโรงแรมนะครับ ซึ่งบาร์แห่งนี้จะเรียกว่า Lennon's นะครับ ที่เนี่ยเขาจะใช้การตกแต่งสไตล์แบบ Speak Easy นะฮะ ซึ่งคำว่า Speak Easy เนี่ยทุกคน มันมาจากคำว่า Speak Easy Shop เอ่อเหล้ามันผิดกฎหมายในการขายในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ สามสิบ ประมาณนี้ เวลาพูดถึงร้านเหล้าในสมัยนั้นอ่ะเขาเลยใช้คำว่า speak easy คือพูดกันค่อยๆเบาๆ รู้กันเองว่ามันเป็นร้านขายเหล้าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้างบนเนี้ยเขาทำให้มันเป็นมีความเรโทรเรโทรหน่อย แล้วเขาจัดเป็นร้านแผ่นเสียงนะครับ ซึ่งที่เนี่ยจะมีคอลเลกชันแผ่นเสียงมากกว่า หกพัน แผ่นอยู่ที่นี่นะครับ คนที่มาที่เนี่ยสามารถเดินมาเลือกแผ่นเสียงนะครับ แล้วเอาไปเปิดให้ ดีเจเปิดให้ฟังได้ ซึ่งจะอยู่อีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งเนี่ยทุกคนฝั่งนี้เขาจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับที่เขาจะมีการเสิร์ฟเครื่องดื่มกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราจะเห็นว่าเขาจะมีผนังกระจกที่เขาทำเป็นแบบเฉียงๆนะครับที่มันจะสามารถมองออกไปเห็นวิวข้างนอกได้ แล้วผมอยากจะให้ดูการตกแต่งของที่นี่นิดนึง คือเขาจะมีลำโพงที่ฝังอยู่ในผนังแบบนี้ทุกคน ซึ่งเขาทำเป็นสไตล์แบบเรโทรเลยนะครับ ที่สมัยก่อนเขาจะชอบเอาลำโพงฝังไว้แบบนี้นะฮะ เครื่องเสียงของที่เนี่ยเขาจะใช้แอมป์ของ McIntosh นะครับ ใช้ Turntable ของ Nottingham แล้วก็ใช้ลำโพงของ Harbeth นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า สาม ยี่ห้อนี้เป็น Holy Trinity ของการเล่นแผ่นเสียงนั่นเอง ต่อมานะฮะก็จะขอพาไปดูห้องพักต่างๆ ภายในโรงแรมแห่งนี้กันบ้างนะครับ ตัวโรงแรมเนี่ยมีห้องพักเยอะแยะมากมายหลาย type เลยนะทุกคน แต่เขาจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ได้ สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือ rooms นะฮะ กลุ่มที่ สอง คือ suite กลุ่มที่ สาม คือ house นะครับ rooms เนี่ยก็จะเป็นห้องพัก sizing เริ่มต้นน่ะ อย่างห้อง deluxe เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสอง ตารางเมตร ราคาอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน บาท ห้องพักพวกนี้ฟังก์ชันมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก คล้ายๆกับห้องพักอื่นๆในโรงแรมทั่วๆไปนะครับ แต่ขยับขึ้นมานะฮะจะเป็นห้องแบบสวีทนะครับ ห้องสวีทเนี่ยก็จะขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ การตกแต่งเนี่ยก็จะจัดเต็มมากขึ้น มีการแบ่งฟังก์ชันที่มันเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็สูงขึ้นด้วย อยู่เริ่มต้นคืนละประมาณสักหมื่นกว่าบาทเกือบ สองหมื่น ได้แล้วนะฮะ แต่แบบสุดท้ายเนี่ยที่เรียกว่า House นะครับ House เนี่ยจะเป็นห้องพักที่แต่ละห้องเนี่ยมีอยู่เพียงห้องเดียวในโรงแรมนะครับ การตกแต่งในห้องนี้ก็จะจัดเต็มสุดๆ ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคาก็จะสุดด้วยนะฮะ อยู่ที่เริ่มต้นคืนละประมาณ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ ส่วนห้องพักที่เราอยู่ตอนนี้คือบรรณาการเฮาส์นะครับ ใหญ่ที่สุดหรูที่สุด แพงที่สุดคืนละ สามแสน บาทไปดูกัน ส่วนแรกสุดที่อยากจะพามาดูก่อนนะครับ คือ part ของ living area นะครับ ตัว living เนี่ยจะแบ่งเป็น สาม ฟังก์ชันย่อยๆนะทุกคน ก็คือส่วนของโซฟานั่งเล่นตรงกลางห้องนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ แล้วก็ไปอีกห้องนึงเนี่ยจะมีห้องรับประทานอาหารกับครัวรวมอยู่ด้วยกันนะครับ อย่างแรกที่อยากจะให้ดูก่อนเลยคือพื้นนะครับ ตัวพื้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้นไม้สีเข้ม สานกันเป็นลายบอร์โดกับลายเคมบริดจ์นะครับ แล้วก็มันจะรับกับฝ้าที่เขาทำเป็น pattern สี่เหลี่ยมๆคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งดูแล้วมันจะ sync กันนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ตัวผนังเนี่ยเขาใช้เป็นผนังหินอ่อนสีขาวนะครับ ซึ่งจริงๆผนังหินอ่อนเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แปลกคือพวกคิ้วผนังคิ้วบัวนะครับ ที่ก็ใช้เป็นวัสดุหินอ่อนเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้ต้นทุนการทำพวกคิ้วบัวเป็นหินอ่อนแบบนี้ทุกคนมันเป็นต้นทุนที่สูงมากเลยนะครับ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยในเฟอร์นิเจอร์หนึ่งชิ้นเนี่ยเขาจะมีการใช้วัสดุหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับ อย่างเช่นโต๊ะกลางตัวนี้ top มันจะเป็นหินอ่อนใช่ไหมครับ ด้านข้างมันจะเป็นหวายและขามันจะเป็นไม้นะฮะ ซึ่งมันจะมา sync กับตัวเคาน์เตอร์บาร์นี้เคาน์เตอร์บาร์เนี่ย top ก็เป็นหินเหมือนกัน แต่ว่าข้างล่างเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หินนะครับ อันนี้จะเป็นหนังกลับนะครับ แล้วขาของเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยมันจะเป็นโลหะ ซึ่งมันจะมา sync กับอันนี้ครับ ตัวเก้าอี้ที่เป็น stool ตรงนี้ที่เป็นขาโลหะแบบโครเมียมเหมือนกันอะไรแบบนี้ เวลาเราดูรวมๆแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าห้องนี้เขาแต่งออกมาได้สวยแพงมากๆ ส่วนถัดเข้ามาด้านในนะฮะ เราจะเจอกับห้อง private dining room นะครับ ซึ่งจะมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สิบ ที่นั่งเตรียมไว้ให้นะครับ คนที่เป็นแขกที่เข้าพักห้องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นระดับ วี ไอ พี นะครับทุกคน ดังนั้นเนี่ยบางทีเขาต้องการความเป็นส่วนตัว อาจจะไม่ได้อยากลงไปกินข้าวที่ห้องอาหารข้างล่างนะครับ เราสามารถให้เชฟของโรงแรมเนี่ยขึ้นมาทำอาหารที่บนห้องของเราได้ ซึ่งในห้องเนี่ยเขาจะมีครัวที่เขาเตรียมไว้สำหรับทำอาหารภายในห้องได้เลยแบบ full function เลยนะครับ ถัดมาตรงกลางห้องเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องที่มีระเบียงส่วนตัวด้วยนะครับ ซึ่งพิเศษตรงที่เขาจะมีสระว่ายน้ำเป็นอ่างจากุซี่ส่วนตัวภายในห้องด้วยนะทุกคน แล้วก็ขนาดของระเบียงก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วตรงนี้เราสามารถนอนแช่น้ำนะฮะ แล้วก็รับวิวได้ข้างนอก ซึ่งตรงนี้เราจะมองเห็นวิวของถนนเพลินจิต แล้วก็ cityscape ของบริเวณกรุงเทพชั้นในที่สวยมากนะทุกคน สุดท้ายนะฮะ ด้านในจะเป็นโซนห้องนอนนะทุกคน แต่พอเราเปิดประตูมาปุ๊บ เราจะยังไม่เจอกับห้องนอนทันทีนะครับ เราจะเจอ foyer เล็กๆตรงนี้ก่อน ด้านข้างมีตู้มินิบาร์นะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยจะหลบอยู่ด้านในเพื่อให้มันเกิดความ privacy ของคนที่อยู่ในห้องนี้ ฝั่งนี้จะเป็นห้องแต่งตัวด้านหลังผมจะเป็นห้องน้ำอยากจะดูตรงนี้ก่อนตู้มินิบาร์เนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดทุกคนมีโอกาสมาห้องนี้นะฮะอยากให้มาสังเกตพวกเครื่องแก้วถ้วยชามภายในห้องนะครับซึ่งเขาแบบใส่ใจมากอย่างอันเนี้ยจะเป็นของยี่ห้อนารุมินะครับซึ่งเขาจะปั๊มโลโก้ของ Rosewood Bangkok ไว้ตรงนี้ด้วยเออใส่ใจรายละเอียดมาก ถัดมาในส่วนของห้องนอนเนี่ยทุกคนพื้นที่ห้องนอนเขาก็ให้ความสำคัญเยอะเหมือนกันนะครับคือเดินเข้ามามันไม่ได้เจอเฉพาะส่วนของเตียงนอนเรายังเจอพื้นที่ที่เป็นแบบ living area เล็กๆอยู่ภายในห้องด้วยแล้วก็ภายในห้องนอนเนี้ยเขาจะใส่กระจกขนาดใหญ่สองด้านนะครับเพื่อให้เราสามารถมองออกไปและเห็นวิวสวยๆข้างนอกมันจะมี detail อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตนะครับคือตัวตึกเนี้ยมันจะเป็นตึกที่มีหน้าตาเป็นตึกเฉียงๆใช่ไหมทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยอันนี้คือเสาโครงสร้างของตัวตึกเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นที่อื่นๆเนี่ยเขาอาจจะเลือกที่จะปกปิดเสาโครงสร้างอันนี้ไม่ให้เราเห็นนะครับแต่ที่เนี่ยเขาใช้เสาโครงสร้างเฉียงๆนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วเอามาช่วยตกแต่งห้องให้มันสวยขึ้นแล้วมันมีเอกลักษณ์มากขึ้นคือพอเราเห็นปุ๊บเราจะจำได้เลยว่าเนี่ยคือ Rosewood Bangkok และมันมี detail อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตไปพร้อมกันคือการไล่สีเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้เขาจะแต่งด้วยโทนสีเขียวกับสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็ไล่มาที่โซฟาตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินที่เข้มขึ้นนะครับแล้วก็มาที่ผนังเป็นสีเขียวหัวเตียงเป็นสีเขียวนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยทุกคนจริงๆแล้วมันเป็นคนละสีกันหมดเลยนะครับซึ่งดูเหมือนจะไม่เข้ากันแต่เข้ากัน สุดท้ายนะฮะทุกคนจะพาเข้ามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำเนี้ยโทนสีหลักๆที่เขาจะใช้จะเป็น two tone คือเป็น black and white นะครับแล้วเขาก็จะกรุหินอ่อนทั่วห้องน้ำเลยนะฮะตัวที่เป็นพระเอกของห้องนี้คือเคาน์เตอร์อ่างล้างมือตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นแบบ his and her นะฮะตัวอ่างล้างมือที่เขาใช้กับพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Kalista นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแบรนด์สุขภัณฑ์หรูจากอเมริกานะฮะในประเทศไทยเนี่ยที่ผมไปดูมาเนี่ยมีอยู่เพียงสองที่เท่านั้นที่ใช้คือที่นี่อีกที่หนึ่งคือ เก้าสิบแปด Wireless นะครับผมรีวิวไว้แล้วแปะ ตึ้ง แล้วส่วนไฮไลท์สำคัญของห้องน้ำห้องนี้คือตัว อ่างอาบน้ำอันนี้นั่นเองนะทุกคนซึ่งเราสามารถนอนแช่บ่อจากุซี่ตรงนี้แล้วก็มองเห็นวิวข้างๆได้เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขาทำมาเป็นผนังกระจกยาวตลอดแนวเลยนะครับมีความน่ารักของโรงแรมอย่างหนึ่งคือเขาให้หมอนมาด้วยทุกคนเราสามารถนอนหนุนหมอนตรงนี้ดูคอนเทนต์จากจอทีวีที่อยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ชมวิวไปด้วยได้นะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินดูโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่กันจนมืดเลยนะฮะ Rosewood Bangkok นะครับ คือโรงแรมนี้ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่สวยมากเลยนะทุกคน คือด้วยทำเลอ่ะมันเป็น City Hotel ใช่ไหมครับ City Hotel คืออยู่ใจกลางเมืองย่านเพลินจิตนะครับ ซึ่งฟังก์ชันของ City Hotel อ่ะมันจะคล้ายๆกันนะครับ คือมีห้องพักดีๆ มี service ดีๆ มีสปา มีร้านอาหารสวยๆ มีบาร์สวยๆ นะครับ แต่แถวๆเนี้ยมันมีตัวเลือกเยอะมากนะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้ที่เนี่ยแตกต่างและไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ผมบอกได้เลยมันคือเรื่องของการตกแต่งนะครับ ที่เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องของ Interior Design ค่อนข้างมาก ตัวผมเองเนี่ยคิดว่าที่เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในโรงแรมในกรุงเทพที่มีการตกแต่งที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายเนี้ยชอบเรื่องดีไซน์เรื่องอะไรพวกเนี้ยน่าจะอินกับที่นี่มากๆ ดังนั้นอยากจะให้มาลองดูนะฮะ Rosewood Bangkok วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโรงแรมนะครับที่ให้ผมและทีมงานเข้ามาพักผ่อนที่นี่ แล้วก็เอาเรื่องราว detail ต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะ ตอนหน้าจะพาไปที่ไหนอีกต้องโปรดติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ